กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา เรียนท่านสมาชิกวุฒิสภา ท่านเลขาธิการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ ยุทธศาสตร์ชาติ และการสร้างความสามัคคีปรองดอง ตามที่ท่านปานปรีพหิทธานุกรรองนายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติแถลงสรุปผลการรายงาน และคณะกรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ และการจัดทำและดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติได้นำเสนอ ผลการศึกษาวิเคราะห์รายงานต่อทุกฝ่ายที่รับผิดชอบเกี่ยวข้อง เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติจำนวน 3 ฉบับได้แก่ รายงานฉบับที่ 1 สรุปผลการศึกษาวิเคราะห์รายงาน ผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติประจำปี 2565 รายงานฉบับที่ 2 รายงานสรุปผลการดำเนินงานตามแผนปฏิรูปประเทศประจำปี 2565 รายงานฉบับที่ 3 รายงานความคืบหน้าการดำเนินการตามแผนปฏิรูปประเทศตามมาตรา 270 ของรัฐธรรมนูญ เดือนตุลาคมถึงธันวาคม 2565 การรายงานทั้ง 3 ฉบับนี้ ถือเป็นประโยชน์ต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จะนำไปสู่การปฏิบัติและแก้ไขปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นกับหน่วยงานภาครัฐ และประชาชนได้เป็นอย่างดียิ่ง เนื่องมาจากกระบวนการติดตามเสนอแนะและเร่งรัด มีการศึกษาวิเคราะห์รายงานโดยวุฒิสภานั้น มีการใช้ฐานข้อมูลและรูปแบบการติดตามการเสนอแนะ และการเร่งรัดที่หลากหลาย และคณะกรรมาธิการทุกท่านต่างดำเนินการด้วยความละเอียดรอบคอบ ด้วยหลักการเหตุผล และการใช้ทักษะความเชี่ยวชาญเฉพาะงานแต่ละด้าน อีกทั้งมีการป้องกันระมัดระวังในการดำเนินการให้ข้อเสนอแนะที่ไม่ขัดและละเมิดต่อกฎหมายอย่างรอบด้าน มีการลงพื้นที่พบหน่วยงานภาครัฐ ประชาชนทั่วทุกภูมิภาค เพื่อรับฟังการสะท้อนข้อเท็จจริง การแลกเปลี่ยนข้อคิดเห็น และการติดตามผลสัมฤทธิ์เชิงประจักษ์ ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ และการดำเนินการตามรูปแบบการติดตาม การเสนอแนะ และการเร่งรัด ด้วยนวัตกรรมสร้างสรรค์นำพาซึ่งการให้ข้อเสนอแนะที่มีคุณภาพเป็นรูปธรรมปฏิบัติได้จริง โดยข้อเสนอแนะทุกข้อที่วุฒิสภาได้ทำการศึกษาวิเคราะห์และอภิปรายรายงาน แล้วทั้ง3ฉบับนั้น เป็นข้อเสนอแนะที่มาจากข้อเท็จจริงเชิงประจักษ์ที่พบว่า ตลอดระยะเวลาเกือบ5ปี วุฒิสภาได้ทำหน้าที่ติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศมาอย่างต่อเนื่องและจริงจัง บางข้อเสนอแนะสำคัญ หน่วยงานได้นำไปปรับปรุงแก้ไขแล้วเช่น ระบบงบประมาณบางส่วน แต่บางข้อเสนอแนะอีกหลายประการยังพบว่าเป็นข้อจำกัดและเป็นประเด็นปัญหาที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข หรืออยู่ในระหว่างการดำเนินการเป็นต้น ทั้งดังนี้ท่านสมาชิกวุฒิสภาได้เสนอแนะผ่านการอภิปราย และการรายงานแล้วหลายประการ ด้วยเหตุนี้ผมจึงมีความห่วงใยและตระหนักว่า แม้แผนปฏิรูปประเทศสิ้นสุดลงเมื่อวันที่ 31 ธันวาคม 2565 แล้ว แต่การดำเนินการด้านยุทธศาสตร์ชาติ ยังคงต้องมีการดำเนินต่อไป และเป็นวาระสำคัญของชาติ และยังมีส่วนสำคัญที่ต้องเร่งรัดแก้ไข ในเชิงรุกอย่างจริงจังต่อเนื่องอีกหลายประการได้แก่ 1. เรื่องการจัดทำแผนระดับ 3 ที่สภาพัฒน์เป็นผู้รับผิดชอบนั้น หากจะให้เกิดประสิทธิภาพและผลสำเร็จเป็นรูปธรรม เห็นควรเพิ่มหน้าที่ในด้านการกำกับดูแลทุกขั้นตอนอย่างเข้มแข็ง อีกทั้งต้องให้ความสำคัญในการจัดแผนดังกล่าว ให้แก่หน่วยงานของรัฐที่เกี่ยวข้อง ต่อปัจจัยภายใต้ห่วงโซ่คุณค่าของประเทศไทย โดยเฉพาะ เป้าหมายแผนแม่บทย่อยที่หน่วยงานมีหน้าที่และอำนาจดำเนินการตั้งแต่ ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ และการมองเป้าหมายร่วมบูรณาการการทำงานเชื่อมโยงกัน รวมทั้งการจัดลำดับความสำคัญแผนเร่งด่วน อันจะทำให้ลดความซ้ำซ้อนในการจัดทำโครงการและงบประมาณ การทำให้แผนงานโครงการที่ถูกกำหนดจากส่วนกลาง มีบูรณาการและเป็นปัญหาที่แก้ไขได้ ในระดับในพื้นที่ 2. เรื่องการจัดสรรงบประมาณให้กับโครงการสำคัญในการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติ สำนักงานสภาพัฒน์สำนักงบประมาณ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรต้องร่วมกันพิจารณาแผนการดำเนินงาน โดยให้คำนึงถึงสัดส่วนที่เหมาะสมต่อการพัฒนาประเทศ และสถานการณ์การบรรลุเป้าหมายตามห้วงเวลา และลำดับความสำคัญความพร้อมของหน่วยงานที่ได้รับงบประมาณ ประการสำคัญ ต้องมี การกำหนดตัวชี้วัดในการบรรลุเป้าหมายที่เกิดผลสัมฤทธิ์อย่างเหมาะสม อีกทั้งให้มีการแก้ไขปัญหาการบริหารงบประมาณตามหน้าที่ในระดับจังหวัด ให้สอดคล้องกับความต้องการในพื้นที่ โดยการจัดทำระบบฐานข้อมูลที่เป็นองค์รวม 3. เรื่องการสร้างระบบกำกับติดตามตรวจสอบการดำเนินการการใช้จ่ายงบประมาณ และการประเมินผลการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติที่มีประสิทธิภาพ สภาพัฒน์ควรต้องพัฒนาปรับปรุงระบบ eMense ให้สามารถประเมินผลได้จริงจากการนำเข้าข้อมูลของหน่วยงานที่จะเห็นผลการบรรลุเป้าหมายว่ามีประสิทธิภาพหรือไม่ และควรให้ความรู้และการพัฒนาทักษะให้กับบุคลากรในหน่วยงานของรัฐที่รับผิดชอบ ให้มีความสามารถบันทึกข้อมูลตามระบบอย่างมีความรู้ความเข้าใจและแม่นยำ สำหรับหน่วยงานรับผิดชอบระดับกระทรวงและหน่วยงานในสังกัด ของภาครัฐ ควรกำหนดให้ผู้ตรวจราชการและคณะกรรมการตรวจสอบประเมินผลภาคราชการของกระทรวง คณะกรรมการพัฒนา ราชการเป็นหน่วยกำกับการดำเนินการในภาพรวม ทั้งต้องให้ความรู้ความเข้าใจ กับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานของรัฐที่นำนโยบายไปสู่การปฏิบัติให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ประการสำคัญยิ่ง คณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือกพร.เคยได้มีแผนไปรูประบบข้าราชการ มีการประกาศเป้าหมายการพัฒนาประสิทธิภาพระบบราชการให้เสร็จสิ้นในปี 2562 ต่อมาได้มีการปรับปรุงพัฒนาแผนระบบราชการกำหนดให้แล้วเสร็จ ภายในปี 2567 และทราบว่า กพร.ได้ร่างยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบราชการพ.ศ. 2564 ถึง 2565 ในเรื่องดังกล่าวนี้ ผมมีข้อคำถามว่ากพร.ได้ดำเนินการเรื่องนี้ในขณะนี้แล้วอย่างไรเพราะยังไม่ปรากฏในรายงานว่ากพร.มีการดำเนินงานแผนการดังกล่าวให้มีความก้าวหน้า อยู่ในระดับใดเพราะเจ้าหน้าที่ของรัฐทั้งหมดทั้งมวลเป็นกำลังหลักของฝ่ายบริหาร นอกจากนั้นควรกำหนดให้ผู้ตรวจสอบจากภายนอกมาประเมินผลการดำเนินการหน่วยงานของภาครัฐที่ปฏิบัติงาน ในการบรรลุเป้าหมายตามยุทธศาสตร์ชาติอีกด้วย 4. การใช้พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการบริหารเชิงพื้นที่แบบบูรณาการพ.ศ. 2565 เพื่อพัฒนาการทำแผนงานโครงการในแต่ละพื้นที่ ควรต้อง ปรับระบบการพิจารณางบประมาณให้สอดคล้องกับปัญหา ความต้องการในการพัฒนาของพื้นที่แต่ละพื้นที่ 5. ควรปรับปรุงกฎหมายทุกมิติให้มีความทันสมัย โดยให้มีการดำเนินการปรับกฎระเบียบข้อบังคับต่างๆที่บังคับใช้ ให้มีการพัฒนาให้สอดคล้องกับหลักสากล และให้มีระบบ อนุญาตระบบการดำเนินงาน โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐเท่าที่จำเป็น เพื่อให้การปฏิบัติงานมีความคล่องตัวมีผู้รับผิดชอบชัดเจนไม่สร้างภาระให้แก่พี่น้องประชาชนเกินความจำเป็น และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของประเทศและป้องกันการทุจริตประพฤติมิชอบ ให้เป็นกฎหมายเพื่อการส่งเสริมสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาประเทศ หากกฎหมายใดที่เป็นอุปสรรคล้าสมัยมีการออกกฎหมายล่าช้า ละเมิดสิทธิและหน้าที่ของประชาชน อีกทั้งมีผลต่อการพัฒนาประเทศ หน่วยงานที่รับผิดชอบควรต้องปรับปรุงแก้ไขกฎหมายเหล่านั้นอย่างเร่งด่วน เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคในการดำเนินงาน 6. การดำเนินงานตามแผนเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมาย ควรสนับสนุนการทำงานแบบบูรณาการ ระหว่าง หน่วยงานในพื้นที่และการทำงานของทุกกระทรวงให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน เพื่อให้หน่วยงานในระดับพื้นที่มีแนวทางปฏิบัติที่ถูกต้องชัดเจน อีกทั้งให้มีหน่วยงานเจ้า ภาพรับผิดชอบให้ชัดเจน 7. การให้ความสำคัญกับการดำเนินงานที่จะทำให้เกิดผลลัพธ์หรือผลสัมฤทธิ์ตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติที่กำหนด ควรให้เกิดขึ้นกับประชาชน มากกว่าผลลัพธ์ที่เกิด กับแผนโครงการเป็นสำคัญ 8. ข้อเสนอสำคัญอีกประการหนึ่งคือ การเร่งผลงานยกระดับกระบวนทัศน์ การให้การศึกษาแก่ประชาชน ให้มีโอกาสรับรู้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นจริงในเชิงรุก ผ่านการสื่อสารประชาสัมพันธ์ทุกช่องทาง เพื่อให้ประชาชนได้รับรู้เข้าใจ และการเข้าถึงข้อมูลอย่างถูกต้อง เกิดความตระหนักในการมีส่วนร่วมในการทำงานระหว่างภาครัฐภาคเอกชนและประชาชน ดังที่ผมได้กล่าวรายงานเมื่อครั้งเริ่มต้นของการดำเนินการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายประเทศชาติในปี พ.ศ.
2562 ว่า หากเปรียบเทียบประเทศไทย เป็นดั่งต้นไม้ใหญ่ ที่มีร่มเงามีอายุเก่าแก่มาช้านานกว่า 700 ปี จำเป็นต้องมีการบำรุงรักษา ฟื้นฟูให้ต้นไม้ต้นนี้มีอายุให้ยืนยาว นั่นหมายถึงให้มีการปฏิรูปเกิดขึ้นในห้วงเวลาที่ประเทศ มีความทรุดโทรมและเสื่อมตามกาลเวลา และหากเปรียบประเทศเป็นบ้านที่อยู่อาศัย ประชาชนทุกคนมีความฝันถึงบ้านที่มีรากฐานแข็งแรงสวยงาม สิ่งแวดล้อมดีมีความทันสมัย ทุกคนสามารถอยู่ในบ้านได้อย่างมั่นคงปลอดภัยและมีความสุข บ้านจึงเปรียบเสมือนยุทธศาสตร์ชาติ ที่จะมีโครงสร้างรากฐานแข็งแรง การปฏิรูปประเทศเป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน ถึงเวลานี้ วุฒิสภา และทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ยังต้องให้ความสำคัญกับความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะก้าวเดินไปด้วยกัน เพื่อติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติให้มุ่งสู่ผลสัมฤทธิ์ บนฐานแนวความคิดของการยึดมั่นในประโยชน์ของชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ผมจึงหวังว่ารายงานทั้ง3ฉบับที่ประกอบด้วย การศึกษาวิเคราะห์รายงานการรวบรวมข้อมูล ผลการวิเคราะห์และข้อเสนอแนะทุกข้อของวุฒิสภาที่ให้กับ ฝ่ายบริหารและหน่วยงานผู้รับผิดชอบ จะให้ความสำคัญในการนำไปสู่แผนการปฏิบัติงานให้บรรลุเป้าหมายยุทธศาสตร์ชาติต่อไป เพราะผลการศึกษาวิเคราะห์รายงานทุกฉบับ และผลการอภิปรายผลของสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านนั้น ถือเป็นรายงานที่มีข้อเสนอแนะอย่างมีคุณค่า บนพื้นฐานความจริงเชิงประจักษ์สามารถไปสู่การปฏิบัติได้ทุกประการ ในนามประธานคณะกรรมการ กรรมาธิการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดการปฏิรูปประเทศและการจัดทำดำเนินการตามยุทธศาสตร์ชาติ ขอขอบคุณคณะรัฐมนตรี ผู้แทนหน่วยงานราชการทุก สังกัด รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน พี่น้องประชาชนที่มีส่วนร่วม ที่ได้ให้ความร่วมมือร่วมใจในการทำหน้าที่ที่สำคัญ ตามบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญกำหนดไว้ อีกทั้งร่วมกันอภิปรายแสดงข้อคิดเห็น ให้ข้อสังเกตข้อเสนอแนะ แนวทางการนำ ไปสู่การปฏิบัติได้อย่างลุ่มลึกและกว้างขวาง มีความเคารพความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ยอมรับในผลการติดตามเสนอแนะเร่งรัดสู่การนำไปปฏิบัติและการแก้ไขปัญหาที่ค้นพบได้อย่างมีนัยสำคัญ อีกทั้งมีความตระหนักถึงเป้าหมายวิสัยทัศน์ของยุทธศาสตร์ชาติร่วมกันว่าการติดตามเสนอแนะและเร่งรัดจะทำให้ประเทศชาติมีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนประชาชนอยู่ดีมีสุข การรายงานทั้ง3ฉบับในครั้งนี้จึงถือว่ามีความสมบูรณ์ครบถ้วนแล้ว จึงหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือ ร่วมใจจากทุกท่าน ที่เกี่ยวข้องในการทำหน้าที่ที่สำคัญ ดังกล่าวนี้ให้บรรลุเป้าหมายที่กำหนดไว้อีกต่อไปขอขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านประธานคณะกรรมาธิการตสลครับ